สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ กลับมาพบกับโดโมอีกเช่นเคยในข่าวเช้ากรอบเขตโทษ ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2020 นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ ก็คลิปนี้มีทั้งการรายงานผลครับรอบเพลย์ออฟของศึกยูโรนะฮะ หาทีมที่จะเข้าไปเล่นยูโรในปีหน้านะครับ 4 ทีมครบแล้ว เดี๋ยวเราว่ากันว่ามีใครบ้างนะครับรวมถึงข่าวคราวข่าวสารมากมายครับทั้งบทสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นนะฮะเรื่องราวของโจโกเมสอัปเดตจากแถลงการสโมสรรวมถึงข่าวคราวตัวแทนครับที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลมีใครบ้างครับก็เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะคุยกันฝากด้วยนะสำหรับ Facebook ด้านล่างสามารถเข้าไปคลิกไลค์คลิกแชร์ให้กับ Facebook กรอบเขตโทษได้เลยนะครับ เราเริ่มจากการรายงานผลครับศึกยูโรรอบคัดเลือกนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด 4 คู่ครับที่ก็หา เรียกว่าทีมสุดท้ายนะครับ4ทีมสุดท้ายที่จะเข้าไปแข่งขันยูโรในปีหน้านะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 ที่เกิดในปี 2021 นะฮะเกซึโนวาไปอีกนะฮะอ่ะคู่แรกครับเป็นเกมที่ฝั่งของฮังการีครับเปิดบ้านเจอกับไอซ์แลนด์ครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามองไปเนี่ยโอ้โหไอซ์แลนด์น่าจะดูดีกว่าฮังการีถูกไหมครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดครับ โกงตายครับเพราะว่าไอซ์แลนด์เนี่ยนำก่อนนาที 11 ครับจากกิฟฟี่ซิกซันครับนาที 11 นะนำไปก่อนแต่ว่าท้ายเกมครับฮังการีครับโกงตายของแท้ครับเพราะว่าตีเสมอนาที 88 จากเนโก้นะครับก่อนที่จะปิดด้วยนาที 90+1 ครับโดมินิกสบอสไลครับตัวรุกดาวรุ่งนะฮะจากเรดบูลซาวส์บวกนะยิงเข้าไปครับ 2-1 สุดท้ายฮังการีเนี่ยเข้ารอบไปในท้ายที่สุดนะครับโอ้โหถือว่าอันนี้ก็พลิกล็อกนะอันนี้คือคู่แรกที่ผมว่าน่าจะพลิกล็อกที่สุดแล้วนะฮะ ต่อมาครับเป็นทางฝั่งของไอร์แลนด์เหนือนะครับเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียเนี่ยคู่นี้ต้องแข่งกันถึง120นาทีนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเสมอกันอยู่ 1-1 นะฮะโดยฝั่งของสโลวาเกียเนี่ยนำก่อนครับจากคุชก้านาที 17 ครับก่อนที่มิลานสกรีเนียครับของสโลวาเกียแหละนะครับจะยิงเข้าประตูตัวเองครับนาที 87 สุดท้ายจบเกม 90 นาทีครับเสมอ 1-1 แต่ว่าสุดท้ายครับพอต่อเวลาปั๊บครับทางด้านของมิชาลดูริสครับยิง ประตูชัยให้กับสโลวาเกียครับในช่วงนาที110ครับสุดท้ายเป็นฝั่งของสโลวาเกียเนี่ยบุกไปเอาชนะไอร์แลนด์เหนือได้ 2-1 นะครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นจอร์เจียครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของมาซิโดเนียนะฮะ ซึ่งเฮียแกยังอยู่ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้นะครับโกรานปานเดฟครับยิงเอาชนะได้นาที 56 สุดท้ายเป็นมาซิโดเนียเข้ารอบไปได้ครับแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นฝั่งของ เซอร์เบียเปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์นะครับ ซึ่งก็ต้องแข่งกันถึง 120 นาทีบวกจุดโทษด้วยนะฮะโดยเป็นฝั่งของทีมเยือนครับสกอตแลนด์นำก่อนจากไรอันคริสตี้ครับนาที 52 ก่อนที่ฝั่งของเซอร์เบียจะตีเสมอได้จากลูก้าโยวิชครับนาทีที่ 90 สุดท้ายจบ 120 นาทีเป็นจุดโทษครับ ดวลกันครับสุดท้ายเป็นฝั่งของสกอตแลนด์เอาชนะไปได้ 5-4 หลังจากทางด้านของมิโตวิชครับของเซอร์เบียเนี่ยพลาดจุดโทษคนสุดท้ายนะครับทำให้เป็นสกอตแลนด์เข้ารอบไปนะจ๊ะซึ่งก็อัปเดตให้ฟังหน่อยครับสุดท้ายนะก็เราก็ได้ ชุด เรียกว่าไงกลุ่มทั้งหมดนะ6กลุ่มนะครับ A B C D E F นะครับของกลุ่มฟุตบอล euro 2020 ในปีหน้านะครับซึ่งก็ครบเรียบร้อยแล้วครับทางฝั่งของกลุ่ม A เนี่ยก็จะมีตุรกี อิตาลี เวลส์ สวิตเซอร์แลนด์นะครับกลุ่ม B ครับมีเดนมาร์ก ฟินแลนด์ เบลเยียม รัสเซียนะครับกลุ่ม C เนเธอร์แลนด์ครับยูเครน ออสเตรีย แล้วก็ทางด้านของมาซิโดเนียครับกลุ่ม D ครับอังกฤษ โครเอเชีย สกอตแลนด์ แล้วก็เช็กนะครับ กลุ่ม E นะครับก็จะเป็นสเปน สวีเดน โปแลนด์ แล้วก็สโลวาเกีย และสุดท้ายครับ Group of Death ครับไม่รู้ว่าฮังการีจะรู้สึกดีใจดีหรือเปล่า เพราะว่าโกงตายเข้าไปครับแต่ว่าโกงตายไปเจอ Group of Death กลุ่มแห่งความตายอีกรอบเลยครับเพราะว่าฮังการีจะไปอยู่กับโปรตุเกสครับแชมป์เก่าฝรั่งเศสแชมป์โลกแล้วก็เยอรมนีทีมแกร่งนะครับซึ่งเอาจริงเยอรมนีก็ไม่ได้แกร่งเท่าเดิมหรอกนะแต่ก็ดูว่าสุดท้ายเนี่ยพอเล่นจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่คือกลุ่มของ euro 2020 ในปีหน้านะจ๊ะต่อมาครับเป็นการรอบ แมตช์กระชับมิตรบ้างของอังกฤษเนี่ยเมื่อคืนมีการแข่งขันนะ ซึ่งอังกฤษเปิดบ้านเจอกับทางด้านของไอร์แลนด์ครับคนละทีมนะอันเมื่อกี้ไอร์แลนด์เหนืออันนี้เป็นไอร์แลนด์นะฮะ อังกฤษครับก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-0 จากประตูของแฮร์รี่แม็กควายนะครับจาดอนซันโชและก็จุดโทษของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับสุดท้าย 3-0 ในบ้านชิลๆนะจ๊ะต่อมาครับเป็นข่าวคราวอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะฮะ จากฝั่งของนักอดีตนักเตะสเปอร์ที่พูดถึงนักเตะแมนยูนะครับทางด้านของราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์ครับอดีตสตาร์ของทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็สเปอร์นะครับค่อนข้างที่จะไม่พอใจแมนยูที่ซื้อฟันเดอร์เบกไปนะครับแล้วก็เอาไปนั่งตูดด้านนะครับ โดยฟันเดอร์ฟาร์เนี่ยบอกว่าเขาต้องรอเหรอเขาควรจะต้องอดทนเป็นคุณจะชอบไหมที่ต้องเป็นตัวสำรองผู้เล่นที่เลือกลงเล่นก่อนไม่ได้สร้าง Impact อะไรได้เลยแล้วโซชายังไม่ยอมเลือกคุณอยู่ในทีมผมค่อนข้างที่จะไม่ happy แน่นอนว่าผมไม่มีความสุขกับฟุตบอลที่เป็นอยู่ในตอนนี้ลองมองดูผู้เล่นอย่างดอนในตอนนี้สิผลงานเขาในทีมชาติเป็นยังไงบ้างผมจะไม่ขออะไรมากไปกว่านี้จากตัวเลือกของเขาอีกเลยนะครับนี่สิ่งที่ฟานเดอร์ฟาร์พูดไว้นะซึ่งก็ยังคงมองว่าทางด้านของฟานเดอร์เบคครับควรที่จะมีโอกาสได้ลงเล่นกับแมนยูมากกว่านี้นะครับ ต่อมาก็เป็นข่าวคราวของลิเวอร์พูลบ้างอันนี้ถือว่าไม่อยากจะเล่าข่าวเท่าไหร่แต่ว่าต้องพูดนะฮะโจโกเมสครับ แหม เอาจริงนะผมสงสารลิเวอร์พูลจริงนะเพราะว่า เจอปัญหาคือมาติแบบเพิ่งกลับมาโกเมสไปอีกแล้วครับและล่าสุดจากการตรวจครับเหมือนว่าดูเหมือนว่านะน่าจะมีโอกาสต้องพักยาวจนกระทั่งจบฤดูกาลครับโดยตอนนี้เนี่ยนะครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยครับมีการระบุผ่านทางแถลงการสโมสรครับบอกว่าลิเวอร์พูลขอยืนยันว่าโจโกเมสประสบความสำเร็จในการผ่าตัดเส้นเอ็นที่เข่าซ้ายเซนเตอร์รายนี้ได้รับบาดเจ็บระหว่างลงซ้อมกับทีมชาติมีปัญหาที่เส้นเอ็นของโกเมสเพียงอย่างเดียวโดยเส้นเอ็นอื่นๆที่หัวเข่านั้นไม่ได้รับผลกระทบอย่างใด การผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเนี่ยที่ลอนดอนเมื่อเช้าวันพฤหัสบดีนั้นสำเร็จและนักเตะ ได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่โกเมสจะเริ่มต้นโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายกับทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลทันทีเจ้าหน้าที่ของสโมสรจับตามองการพัฒนาการของเขาอย่างใกล้ชิดไม่มีการวางแผนกำหนดเวลาคืนสนามของเขาอย่างไรก็ดีปัญหานี้จะทำให้เขาพลาดการลงสนามส่วนใหญ่ของฤดูกาล 2020-2021 ที่เหลืออยู่นะครับนั่นแปลว่า ตอนนี้เนี่ยผ่าตัดแล้วเหลือการ rehab นะฮะ การแบบพวกกายภาพบำบัดนู่นนั่นมากมายนะแล้วก็ ไม่มีการกำหนดช่วงเวลาในการกลับมาแต่คาดว่าน่าจะพลาดการลงเล่นส่วนใหญ่นะของฤดูกาล 2020-2021 ก็คือฤดูกาลนี้นะฮะ พลาดการลงเล่นส่วนใหญ่ซึ่งก็น่าจะแปลว่า อาการใกล้เคียงกับฟานไดค์นั่นเองครับโหถือว่าเสียเซนเตอร์ตัวหลัก2คนเนี่ยผมว่าโคตรหนักเลยนะตอนนี้นะครับ ซึ่งในรายงานเนี่ยอันนี้คือข่าวของโกเมสที่ก็เจ็บไปแล้วถูกไหม ตัวแทนครับอันนี้เป็นตัวแทนอาจจะเป็นระยะสั้นก่อนนะครับซึ่งล่าสุดในรายงานครับบอกว่าดาริวยันมัตครับกองหลังที่เป็นฟรีเอเย่นตอนนี้เนี่ยนะครับถูกเสนอให้กับลิเวอร์พูลเพื่อเซ็นสัญญาในการแก้ไขปัญหาระยะสั้นซึ่งยันมัตเนี่ยวัย31ปีตอนนี้เนี่ยครับเขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์ นะอาจจะได้ลุ้นนะครับ ว่าจะมาแบบแก้ขัดเล็กน้อยเป็นสำรองอะไรก็ว่ากันไปนะครับอาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอาจริงอะเทนาโนก็เจ็บใช่ไหม โกเมสก็เจ็บนะครับฟานไดก็เจ็บ อาจจะช่วยได้ในระยะสั้นอาจจะดูว่าสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลจะเลือกดึงมาหรือเปล่าหรือว่าจะไม่เลือกที่จะดึงมานะครับ ส่วนต่อมานี้เป็นข่าวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะแต่ว่าพอดีว่าเป็นนักเตะที่ มีชื่อแล้วบังเอิญว่าเป็นเซนเตอร์แล้วก็ไม่ยอมต่อสัญญากับทีมนะครับ ล่าสุดครับเจมส์ทาคอฟสกี้ครับกองหลังของเบอร์ลี่นะครับตอนนี้เนี่ย เขามองว่าเรื่องของเงินเดือนชุดใหม่ที่จะต่อสัญญากับเขาเนี่ยของสโมสรเนี่ยนะครับให้เขาได้ไม่มากพอเขาเลยเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาครับกับฝั่งของเบอร์ลี่นะฮะแล้วก็น่าจะสิ้นสุดในซัมเมอร์ 2022 ครับซึ่งก็เหลืออีกบวกอีก1ปีถูกไหมเพราะฉะนั้นก็น่าจะสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยมีตอนต้นฤดูกาลครับมีทั้งเวสต์แฮมเลสเตอร์เนี่ยครับพยายามยื่นข้อเสนอประมาณ30ล้านปอนด์นะแต่ว่าโดนปฏิเสธนะครับเนื่องจากว่าไม่มากพอเดี๋ยวดูว่าพอถึงมกราคมเนี่ยถ้าสมมติว่าลิเวอร์พูลลงตลาดไปอาจจะอยากได้ทาราคอฟสกี้หรือเปล่าไปลองยื่นอาจจะได้ราคาที่น้อยกว่า30ล้านปอนด์ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะต่อมาครับเป็นข่าวคราวของเซคิโอกุนอาเกโรนะฮะ ที่ก็ตอนนี้เนี่ย เป็นข่าวดีของฝั่งแฟนๆแมนซิตี้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรายงานเนี่ยระบุออกมาว่าตอนนี้เนี่ยพี่กุลนะครับเตรียมจ่อ return กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้สัปดาห์หน้านะฮะ เพื่อฟื้นตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บซึ่งต้องค่อยๆประคบประหงมในการกลับมาลงสนามต่อไปนะครับซึ่งก็ถ้าสัปดาห์หน้าก็คืออารมณ์แบบว่า มาก่อนเตะพรีเมียร์ลีก1 week อาจจะมีโอกาสได้ลงแบบสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกนั้นหน้าก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ ต่อมาครับเป็นฝั่งของเจมบ้างครับรีสเจมครับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษครับออกมาพูดถึงยกย่องนะครับ2นักเตะที่เป็นระดับ World Class ของเชลซีที่ดึงเข้ามาใหม่อย่างติโก้ซิลวาครับและก็ฮาคิมซีเยกนะครับโดยเจมส์บอกว่า เตียโก้เนี่ยนำพาประสบการณ์เข้ามามากมายให้กับพวกเราเขาช่วยผมได้มากๆเลยแหละ คุณเห็นได้เลยว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกเขาพูดกับผมต่อเนื่องตลอดทั้งเกมช่วยในการยืนตำแหน่งของผมสั่งผมและทำให้ผมมั่นใจว่าจะทำได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเกมหรือหลังจบเกมมันล้วนที่จะช่วยยกระดับฟอร์มการเล่นของผมขึ้นมา ส่วนทางด้านหน้าตัวรุกเนี่ยผมว่าการร่วมงานกับซีเย็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระหว่างซ้อมตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยเราเข้ากันเป็นอย่างดีผมรู้ว่าผมต้องเล่นข้างหลังเขาเราเข้ากันได้ตั้งแต่แรกพยายามประสานความสัมพันธ์ต่อกันระหว่างซ้อมเพื่อนำไปใช้ในฤดูกาลนี้เท้าซ้ายของเขาเนี่ยเก่งแบบไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับในสิ่งที่ริสเจมพูดไว้นะซึ่งก็ ชื่นชมครับ2คนที่เข้ามานะช่วยยกระดับเชลซีทั้งติโก้ซิวาและก็ฮาคิมซีเยกนะครับ และปิดด้วยบทสัมภาษณ์สุดท้ายครับของวันนี้นะก็คือบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่เคนครับที่เชื่อว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ชุดนี้เนี่ยของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยจะสามารถก้าวไปคว้าแชมป์จนได้ในท้ายที่สุดครับแฮร์รี่เคนเนี่ยบอกว่าเราเริ่มต้นฤดูกาลได้เยี่ยมเลยนะผมคิดว่าเรายังพัฒนาได้อีกเยอะในทุกด้านเส้นทางอีกยาวไกลเราอยู่อันดับที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้เรารู้สึกดีแต่เราก็ทราบดีว่าพรีเมียร์ลีกพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้หากเราแพ้ 2-3 เกมติดต่อกัน ชัยชนะหลังๆเป็นชัยชนะที่สำคัญเราอาจจะเล่นไม่ดีแต่เราก็ชนะมาได้เรามีนักเตะที่ผ่านความสำเร็จในทีมมามากมายในทีมที่ประสบการณ์ยังไม่มากพอด้วยมีคนที่เป็นผู้นำและผมรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในจุดที่มีความคิดที่เราเหมาะสมที่เราจะคว้าหลายสิ่งหลายอย่างมาได้เราต้องอย่าเหลิงไป แน่นอนว่าโชเซ่ มูรินโญ่เป็นผู้ชนะมาในทุกระดับเขาพร้อมกับการทำแบบนั้นและอยากคว้าแชมป์กับทีมนี้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีประสบการณ์นั้นยอดเยี่ยมในฐานะนักเตะเนี่ยดูสิ่งเหล่านั้นเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองเรามีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมตั้งแต่เขาก้าวเข้ามากับสเปอร์นะครับนี่สิ่งที่ทางด้านของเคนพูดไว้นะซึ่งเชื่อมั่นแหละครับว่าสเปอร์ชุดนี้เนี่ยของโชเซ่ มูรินโญ่น่าจะคว้าแชมป์ได้สักแชมป์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยปีนี้เนี่ยสเปอร์จะได้แชมป์หรือเปล่านะครับถ้าคิดว่าสเปอร์ได้แชมป์ก็ลองคอมเมนต์มาหรือว่าไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับผมโดโมและก็ channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ